อ่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการนะคะ ใช้คลิปนะคะจาก TikTok เอาไปลง YouTube หรือเอาไปลงReels นะคะ ที่จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้ก็จะนอนแล้วนะคะ พอดีเพื่อน inbox มาถามว่าทำยังไงเอาคลิปตัวเองไปยังไงที่มันแบบไม่ติดลายน้ำของ TikTok ไปแต่วงเล็บนะคะว่านามสกุลไฟล์ที่เราโหลดลงไปมันก็เป็น TikTok อยู่ดี ลงท้าย TikTok อยู่ดีนะคะ แล้วก็พลีชีพนะคะ อันนี้ก็คือ กล้องหน้า iPhone นะคะ <laughs> แล้วทีนี้เราก็จะมาบอกวิธีการว่าถ้าเราเลือกคลิปนะคะ ด้วยการถ่ายรูปภาพนิ่งภาพเดียวนะคะ เราก็ไปเลือกเอฟเฟกต์ก่อน หลังจากนั้นเราได้เอฟเฟกต์ที่ถูกใจแล้ว แล้วเราก็กดถ่ายภาพนะคะ action ก่อน อ่ะเลือกก่อนเลือกก่อน อ่ะเอฟเฟกต์นี้ก็มันเยอะไปไหม เดี๋ยวเลือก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 หน่อย เลือกหน่อย อ่ะอ้าวเอฟเฟกต์บอกไม่โชว์ใบหน้า เปลี่ยนเอฟเฟกต์ด่วนจ้าหน้าใหญ่ขนาดนี้ยังไม่โชว์ใบหน้า เอายังไงล่ะเนี่ย ทีเนี้ย อ่ะ เห็นยัง เห็นยัง มีอีกไหม มีเอฟเฟกต์ไหนที่มันจะเห็นใบหน้าอันสละสลวยสวยเก๋ของฉัน อ่ะเอฟเฟกต์ธรรมดาไปไหม ไม่ได้เปลี่ยนเลย ซึ่งแอป iPhone เนี่ยนะ กล้อง iPhone เนี่ยนะ ถ้าเกิดใช้กล้องสดนี่คือจะดูไม่ได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่กล้องอ่ะ มันผ่านแอปอื่นๆอ่ะ มันก็จะดูดีขึ้น ไม่โชว์ใบหน้าอีกแล้วนะ ทุกคนเปลี่ยนด่วนนะคะ เปลี่ยนด่วน เปลี่ยนเอฟเฟกต์ด่วนนะคะ อันนี้ก็คือถ้าถ่ายภาพนิ่งแชะเดียวนะคะ มันมีเพลงกำหนดมาให้เราได้เลย แล้วสามารถที่จะอัปโหลดเป็นภาพเดียว แล้วก็มีเพลงประกอบนะคะ แบบนี้เลยจึ้งนะคะ แต่อันนี้ก็จะบอกว่าถ้าเราจะดาวน์โหลดลงนะคะ เครื่องเพื่อที่จะเอาไปใส่ในคลิป Reels หรือแอปอื่นๆนะคะ ก็แค่กดเนี่ยลูกศรลงข้างล่างเห็นไหมคะ กดแล้วปุ๊บมันก็เซฟไปที่เครื่องได้เลย อันนี้คือถ่ายภาพเดียวนะคะ ตอนนี้ก็อยากใช้เอฟเฟกต์อะไรของ TikTok ก็เข้าไปกดเลือกได้เลย แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ ก็คือบันทึกลงเครื่องได้เลยนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะใฝ่ฝันมากนะคะ อยากเป็นแบบนี้มานานแล้วอ่ะแล้วอันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอยาวๆนะคะ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่เราชอบอันนี้ดีนะคะขาวใสอ่ะมีเพลงประกอบให้ใช่ไหมอ่ะกดบันทึกจ้ะ บันทึกแล้วอ่ะ มาแล้วจ้ะ เพลงก็ กลัวติดลิขสิทธิ์ตัดเสียงเพลงออกไป อ่ะ โชว์ Y2K ไปหนึ่งแมตช์นะคะ แล้ว โอ้ ยังไม่หนำอ่ะ จัดไป โอ้ย ป้าเอ้ย คิดว่าตัวเองสวยหรือไงเนี่ย อ่ะ พอ หยุดหยุดพอป้า พอนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็กดถูกนะคะ ก็คือเหมือนจะเซฟไปละนะคะ แล้วก็ดูที่แถวบนขวามือนะคะ มันก็จะมีไอ้ลูกศรชี้ลงนั่นก็คือบันทึกวิดีโอไฟล์วิดีโอลงเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีลายน้ำของ TikTok เช่นเดียวกัน แล้วเราก็ต้องไปตั้งค่านะคะของ TikTok นะคะ ไม่ใช่ว่า ถ่ายทำเสร็จแล้วเป็นอัปโหลดเป็น TikTok แล้วค่อยดาวน์โหลดลงมาในเครื่องแบบนั้นมันจะมีลายน้ำ TikTok แต่ถ้าเมื่อไหร่เรายังเป็นไฟล์แบบลิขสิทธิ์ของเราเองอะค่ะเราสามารถยังเป็นคุณค่าทางปัญญาของเรา เราสามารถที่จะดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะอยู่แบบใต้วงกลมเห็นไหมคะ อยู่ข้างบนขวามือแบบนั้นนะคะ ค่ะ โอเคนะคะทุกคนพอจะทำได้กันเนาะ ใครมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถเทคมาถามเม้นมาถามอะไรอย่างงี้ก็ได้เลยนะคะ แล้วก็เราผ่านเอฟเฟกต์ดีที่สุดค่ะ ดูดี